สวัสดีครับ ผมโอเล่โอเคบายโคเรียชาแนล ผมจะเก็บบรรยากาศตอนเย็นๆครับผม นี่คือบรรยากาศตอนเย็นนะครับ ใกล้จะมืดแล้วครับผม นี่คือบรรยากาศเย็นๆนะครับ นี่ไงครับ คืนนี้นอนเต็นท์นี่นะครับผม นี่คือเต็นท์ของผมครับผม นี่นะครับ ปาร์ตี้กันเสร็จแล้วครับผม นี่แหละ3 คนแม่ลูก หลังสุดท้ายคือ ของผมเองครับ นี่ไงครับ นี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ มืดแล้วครับผม มันจะมืดนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ กี่ทุ่มแล้วนี่ เดี๋ยวนี้ก็2 ทุ่มแล้วครับผม2 ทุ่มแล้วครับ บรรยากาศ2 ทุ่มแล้วเนี่ย ผมลืมดูนาฬิกาครับผม ขอโทษที ขอโทษขออภัยครับ ท่านผู้ชม2 ทุ่มกว่าแล้วครับ ที่นี่ บรรยากาศยังสวยงามอยู่ครับ นี่ ขนาดบรรยากาศ2 ทุ่มนะครับผม บรรยากาศ2 ทุ่มนะ2 ทุ่มกว่าแล้วครับผม มีรถม้าครับผม ต้องรอรถม้าสักหน่อยครับผม ช่วงเย็นเมื่อกี้เนี่ยอยู่ตรงนี้ครับผม เยอะมากๆ แต่พอฝนเริ่มตกมาแค่นั้นนะครับ ช่วงหนึ่งมีฝนตกมาครับผม <laughs> กลับบ้านกันหมดแทบหมดครับผม เหลือไม่เท่าไหร่เอง ก็ยังมีเหลือครับผม แต่บางตาไปหน่อย ที่มองเห็นลำไรอยู่ฝั่งโน้นนะครับผม นั่นเป็นเทปุโดครับผม ก็เหลืออยู่เยอะอยู่ครับ น้ำก็เริ่มลงแล้ว บางคนเขาก็ตกเบ็ด ส่วนมากจะ หาหุงอาหารอะไรมาย่างกันกินครับผม ถ้าใครไม่ อยากย่างก็แถวนี้ที่มีไฟนี่ครับที่ยิบระยับ ข้างบนเนี่ย เป็นร้านอาหารทั้งนั้นเลยครับ ที่เจจูโดเนี่ยครับผม ร้านอาหารนี่ก็ขึ้นชื่อเหมือนกันครับผม อร่อยมากๆครับผม อาหารทะเลชอบแบบไหนสั่งได้ครับ จุดนี้เป็นลานจอดรถนะครับ รถม้าเขาวิ่งกลับมาอีกแล้วครับผม เขาวิ่งวนอยู่ตามนี่แหละครับ รถนี้ต้องขี่ฟรีนะครับผมเนี่ย แต่ต้องสแกนโลโก้ถึงจะเอาไปได้ รถจักรยานเนี่ย มาแล้วครับ รถม้าของผม วิ่งมาแล้วครับ ประดับประดาอย่างสวยงามครับผม โอ้ มีคนนั่งด้วยครับผม สุดยอดมาก นี่เขาคือขายลูกปิ่นครับ ลูกปิ่นยิงขึ้นฟ้าครับผม เนี่ยเขากำลังสอน ยิงลูก ปิ่นลูกหมุนนะครับ สอนยิงครับผมบางคนเขาก็ยิงไม่เป็น โอเล่ก็ได้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้กับโอเล่ด้วยนะครับผม ให้กับโอเล่ทำในคลิปต่อไปครับ โอเล่ขอขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ